นี่พวกแกคลิปนี้มีสามนาทีนะดูให้จบกันด้วยล่ะ จริงๆคลิปนี้เนี่ยถ่ายตั้งแต่สงกรานต์แล้วนะตอนที่ฉันกลับบ้านนั่นแหละพวกแก
เอาย้ายขึ้นก่อนเอาย้ายลงไปนั่งใน
และวันนี้นั้นฉันก็จะพาพวกแกไปเที่ยวที่วัดถ่ำผาแด่น นะพอดี ก็ไปรับยายรับน้าเนี่ยถ่ำผาแด่นรับยายรับน้า แล้วก็หลานนะดื้อซนมากเลยนี่ยายนะนี่เก้าสิบเอ็ดแล้วนะพวกแกรู้เปล่า ส่วนการเดินทางมาที่นี่นั้นก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรให้พวกแกไป search ที่ Google หาเลยแล้วกันว่าเดินทางมายังไง แล้วพอเดินทางมาถึงแล้วพวกแกก็หาที่จอดรถเลยนะที่จอดรถเยอะแยะกว้างขวางนะแล้วก็มารอคิวกันมันจะมีรถพาขึ้นนะยี่สิบบาทไปกลับนะพวกแกนะ พอขึ้นมาแล้วก็เริ่มทำบุญกันเลยอ่านี่ฉันทำบุญวันเกิดนะทำบุญถวายข้าวสารเขาบอก ประจำวันเกิดนะเนี่ยตักแล้วตักแล้ว อ๋อวัดถ่ำผาแด่นนี่นะก็จะแกะสลัก หินนะจากภูเขานี่แหละนี่ก็หลวงปู่ทวดนะนี่ก็แกะจากหินเช่นกัน อันนี้สวยงามเลย แล้วก็สักการะไป
เอ๊ะ
นะอ่าไอเด็กคนนี้มันซนมากๆเลยนะพวกแกรู้ป่ะ
เอ๊ะ อีกทีนึง เดี๋ยว
นี่พวกแกเห็นตรงนั้นไหมพญาครุฑก็มีแล้วก็สรงน้ำกัน อันนี้ไม่ใช่หินแกะสลักนะแต่นี่เป็น เอ่อพระอะไรฉันก็จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวถ่ายมุมสูงนิดนึง อ่ะนี่พ่อกับแม่ก็โยนอ่ะโยนลงบาตรอ่ะถูกหวยซะด้วยอ่ะแล้วเขาก็ถูกจริงๆด้วยนะพวกแก นี่นี่ก็แกะในหน้าผานะสวยงามไปหมด มาดูไอเด็กขี้ดื้อคนนี้ มันดื้อจริงๆนะนี่น้ำตกนี่พวกแกนี่เป็นฝีมือของมนุษย์สร้างขึ้นนะไม่ใช่น้ำตกโดยธรรมชาตินะ
แสดงว่าหิวข้าวแล้วดึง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 ข้าวไปกิน
นี่การสร้างสรรค์ของเขานะให้คนเดินนะจริงๆมาที่นี่นะพวกแกเดินกันได้ทั้งวัน
แต่ว่าคิวยาว
อย่างนี้แหละ เขาจะทำแบบเดินขึ้นเดินลงอย่างนี้ นี่ธรรมชาตินะภูเขานี่เทือกเขาภูพานแหละ ได้เวลาเก๊กหล่อนิดนึงนี่สั่งก๋วยเตี๋ยวนะ
นี่
เห็นไหมนี่ก๋วยเตี๋ยวนะมากินก๋วยเตี๋ยวที่นี่เนี่ยบอกเลยนะ อร่อยอย่าบอกใครเชียว
อืมกินแล้วกินก้อนเออแซ่บนะแจ๊บมันก็ยังว่าแซ่บ
อย่างนี้ถ้วยเดียวไม่พอ ให้น้อย
ไอ้แจ็คมึงจะเล่นมุกแบบนี้ไม่ได้นะนี่รายได้ทั้งหมดของร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะเข้าวัดทั้งหมดนะ
เล่นมุกนี้ไม่ได้เล่นมุกนี้ไม่ได้ วัดเดี๋ยวบาป
อ่ะหลังจากนี้ก็ถ่ายรูปอ่ะนี่น้ำตกข้างหลังสวยไหมนี่ก็เดินทางกลับกันแล้วเห็นไหม ขอบคุณพวกแกทุกคนนะที่มาดูคลิปนี้อ่ะ